ถ้าขาย1.9 ล้านเท่ากับบ้านป้าน่ะบ้านเธอก็คงจะขายยากหน่อยนะ บ้านมือสองใช้แล้วอะอย่าบอกนะว่าจะมาขอซื้อบ้านฉันน่ะ
ใช่จ้ะ
นี่ดูสภาพตัวเองซะก่อนสิบ้านฉันไม่ใช่ราคา4-5 พันนะจ๊ะ
หนูขอเข้าไปดูบ้านหลังนั้นหน่อยได้ไหมคะ
ได้จ้าเชิญค่ะตามสบายเลยนะคะ
ขอบคุณนะคะ
เชิญค่ะเชิญ
แต่ลุงจะซื้อบ้านหลังเนี้ยไว้เป็นเรือนหอให้ลูกชาย
เดี๋ยวก่อนนะครับคุณลุงบ้านผมไม่ใช่บ้านใหม่นะครับเป็นบ้านมือสอง
นี่ติดประกาศขายบ้านเหมือนกันเหรอเนี่ย
ครับผม
ขายราคาเท่าไหร่เนี่ย
พอดีบ้านหลังนี้ผมไม่ค่อยได้อยู่แล้วครับต้องไปต่างจังหวัดบ่อยขาย1.9 ล้านครับ
โอ้โหขาย1.9 ล้าน ขายเท่ากับบ้านฉันเลยนะ หืมถ้าขาย1.9 ล้านเท่ากับบ้านป้าน่ะบ้านเธอก็คงจะขายยากหน่อยนะเพราะว่าบ้านป้าน่ะมันเป็นบ้านใหม่เฟอร์นิเจอร์เนี้ยพร้อมแล้วป้าไม่เคยมาอยู่เลยด้วยแต่บ้านเธอ เป็นบ้านที่อยู่แล้วเรียกง่ายๆอ่ะ บ้านมือสองใช้แล้วอ่ะ
ถึงแม้ว่าบ้านผมเป็นบ้านมือสองนะครับแต่ว่าราคา1.9 ล้านที่ผมบอกเนี่ยมันลดได้อีกนะครับ
เออ ก็เผื่อจะขายได้อะนะ แต่บ้านป้านะลดไม่ได้แล้วล่ะเพราะว่าบ้านป้าเป็นบ้านใหม่ โอ้นี่ป้าจะเล่าอะไรให้ฟัง วันนี้ลูกค้าเขานัดมาดูบ้านป้าเขาบอกว่าถ้าบ้านป้าสวยถูกใจเขาจะจ่ายเงินสดเลยเขาจะทำเป็นเรือนหอให้ลูกชายเขาว่า
เออ พี่ครับ รู้จักเจ้าของบ้านหลังนั้นไหมครับ
มีธุระอะไรกับเขาล่ะ
พอดีจะขอเข้าไปดูบ้านหน่อยครับ
จะขอเข้าไปดูบ้านฉัน
ใช่ครับ
อุ้ยอย่าบอกนะว่าจะมาขอซื้อบ้านฉันน่ะ
ใช่จ้ะ
นี่ดูสภาพตัวเองซะก่อนสิบ้านฉันไม่ใช่ราคา4-5 พันนะจ๊ะแล้วก็แก่ขนาดนี้แล้วอ่ะไปขอกู้ธนาคารอ่ะธนาคารเขาไม่ปล่อยหรอกเพราะเขากลัวว่าจะตายก่อนที่จะผ่อนบ้านหมดอ่ะดูสภาพตัวเองซะก่อนสิ จะเข้าไปเหยียบในบ้านฉันเดี๋ยวบ้านฉันก็สกปรกมาหรอกบ้านฉันใหม่ๆอ่ะ
คือ
เว้ยเว้ยจะมาคือมาโดนอะไร
พี่คะ หนูขอเข้าไปดูบ้านหลังนั้นหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อ ได้จ้าเชิญค่ะตามสบายเลยนะคะ
ขอบคุณนะคะ
เชิญค่ะเชิญ <laughs> นี่ ป้าว่าต้องเป็นคนนี้แน่ๆเลยที่โทรมาเมื่อเช้าอ่ะดูสิก็เตรียมเอกสารมาพร้อมเลยอ่ะสงสัยคนที่โทรมาเมื่อเช้าโชคดีนะจ๊ะป้าไปก่อน อุ้ย สกปรกเสียแต่งตัว
พ่อหนุ่มครับ
ครับผม
พ่อหนุ่มขายบ้านเหรอครับ
ใช่ครับผม
พอดีลุงกำลังหาอยู่พอดี ขอเข้าไปดูหน่อยได้ไหมครับ
ยินดีมากเลยครับยินดีเลยครับเชิญเลยครับ
ครับผมครับ
เชิญเลยครับ
ครับ
เชิญครับผมเชิญครับ
ครับ
คุณลุงดื่มน้ำก่อนนะครับ
โอเคครับครับขอบคุณมากครับ
คุณลุงอย่าไปถือสาป้าบ้านหลังนู้นเลยนะครับ
อืมไม่เป็นไรหรอกลูก ลุงเจอคนแบบนี้มาเยอะแล้วที่ดูจากการแต่งตัวภายนอกว่าเป็นคนจน ลุงผิดเองแหละที่เมื่อเช้าลุงโทรมาขอซื้อบ้านจากเขา
อ๋อลุงคือคนที่โทรมาเมื่อเช้าใช่ไหมครับว่าจะมาซื้อบ้าน
ใช่ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
อ่ะแล้วลุงจะขายทำไมล่ะ
อืมที่จริงผมก็เสียดายนะครับบ้านหลังนี้แต่ว่าพอดีแม่ผมอยู่ต่างจังหวัดครับท่านป่วยอยู่
อืม อืม
กะว่าจะขายบ้านหลังเนี้ยเอาเงินส่วนเนี้ยไปรักษาท่านด้วยแล้วก็ผมกะว่าจะย้ายไปอยู่กับท่านเลยครับ
อืมกตัญญูนะลูกเนี่ย เอางี้แล้วกัน เดี๋ยวลุงจะซื้อบ้านหลังเนี้ยไว้เป็นเรือนหอของลูกชาย
เดี๋ยวก่อนนะครับคุณลุงบ้านผมไม่ใช่บ้านใหม่นะครับเป็นบ้านมือสอง
บ้านเก่าบ้านใหม่มันสามารถซ่อมได้ แต่ถ้าพ่อแม่เสียไปแล้วเราไม่สามารถซ่อมได้ เดี๋ยวลุงจะซื้อบ้านหลังเนี้ย ให้ราคาเดียวกับบ้านหลังนู้นเลย ให้เงินสดเลย
จริงนะครับลุง
ใช่ครับ
ครับผมขอบคุณมากเลยนะครับผมขอบคุณเลยครับ
ครับในราคาเท่ากับบ้านตรงข้ามเลยนะ
เชิญเลยค่ะคุณขาคุณน้องเชิญเข้ามาชมเลยค่ะ เป็นยังไงเป็นยังไง บ้านสวยไหมจ๊ะ
โอ้ บ้านคุณพี่สวยมากเลยค่ะ
โอ้
ว่าแต่มีเครื่องกรองน้ำไหมคะ
โอ้ยไอเรื่องเครื่องกรองน้ำเอาไว้ก่อนนี่นี่นี่ถ้าเกิดสวยถูกใจแบบเนี้ยตกลงซื้อเลยใช่ไหมจ๊ะงั้นเดี๋ยวป้าไปเอาเอกสารโอนบ้านมาให้เซ็นก่อนนะ
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเซ็นอะไรคะ
อ้าวก็บอกว่าถ้าถูกใจบ้านป้าสวยเนี่ยก็จะซื้อบ้านป้าทำเป็นเรือนหอให้ลูกชายไง
พอดีหนูยังไม่มีแฟนเลยค่ะแล้วหนูจะมีลูกได้ยังไงอะคะ
อ้าว ไม่ใช่คนที่โทรศัพท์มาว่าจะมาซื้อบ้านป้าเหรอที่โทรมาเมื่อเช้าอ่ะไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ค่ะพอดีหนูจะมาเสนอขายเครื่องกรองน้ำให้กับคุณพี่อะค่ะพอจะมีเวลาให้หนูสัก10 นาทีไหมคะ
10 นาที5 นาที2 นาทีก็ไม่มีแหมนึกว่าจะมาซื้อบ้านไป
ใจเย็นๆค่ะ 10 นาทีเองค่ะพี่คะ
ออกไปถ้าไม่ซื้อบ้านออกไปอุ้ยเสียเวลาไม่แม่โถ่นึกว่าคนจะมาซื้อบ้านจะต้องมาเสียเงินซื้อเครื่องกรองน้ำมันอีก
10 นาทีเองนะ
เก่าครับพี่ ครับ เป็นว่าลุงถูกใจนะวันนี้ เดี๋ยวลุงไปเบิกเงินสดมาจ่ายสดเลย
ครับ
แหมเสียเวลานึกว่าจะมาซื้อบ้าน
นิดเดียวเองค่ะนะนะ
แต่แท้ มาขายเครื่องกรองน้ำไปเลยเสียเวลาเฮ้ย อ้าว
ครับขอบคุณมากครับคุณลุงขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
อ้าว เปลี่ยนใจไม่ขายบ้านแล้วเหรอ
ผมขายได้แล้วครับ
เฮ้ย ขายได้แล้ว ทำไมขายได้เร็วนักล่ะ ใครซื้อเหรอ
ก็ลุงที่ป้าไล่ไปเมื่อกี้ไงครับ ซื้อเงินสดด้วย ซื้อในราคาเต็ม1.9 ล้านด้วยครับ ไม่มีต่อเลย
ลุงคนเมื่อกี้เหรอ
ใช่ครับ
อุ้ย เราไม่น่าดูคนผิดเลย ไม่น่าปากเสียเลยอะ โหเรา ไม่น่ามองคนด้วยการแต่งตัวเลย ดูสิ ลุง ลุงเปลี่ยนใจได้ไหม ลุง โอ้โห ปากไม่ดีนี่เรา โอ้ยจะเป็นลม
ขอตัวก่อนนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวก่อน นี่ แกเป็นรปภคนใหม่เหรอ
ใช่ครับ
แล้วลุงกอบไปไหนล่ะคะ
ลุงกอบแกไม่สบายนะครับ ผมก็เลยทำแทนไปก่อน
ไปกันเถอะกวาง อย่ามาเสียเวลาคุยกับรปภแบบนี้เลย คุยไปก็ไม่ได้เลื่อนตำแหน่งหรอก ไป
กาแฟได้แล้วจ้า
ขอบคุณครับ เออ ผมลืมเอากระเป๋าตังค์มานะครับ เดี๋ยวผมมาจ่ายได้ไหมครับ
ไม่ได้ อย่ามาใช้ลูกไม้ตื้นๆกับฉันแบบนี้นะ ไม่มีเงินก็เอากาแฟคืนมา
มีอะไรกันเหรอคะป้า
อ๋อ ก็รปภที่อยู่บริษัทคุณกวางนะสิคะ มาซื้อกาแฟแล้วไม่มีเงินจ่ายป้า
อ๋อ ไม่เป็นไรจ้ะป้า งั้นแก้วเนี้ยเดี๋ยวกวางจ่ายให้เองจ้ะ
อ๋อได้ค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
อย่าไปช่วยบ่อยนะคะคุณกวาง เดี๋ยวจะเคยตัว
ไม่เป็นไรหรอกค่ะป้า งั้นป้าเอาชามะนาวให้ฉันแก้วหนึ่งจ้ะ
อ๋อได้ค่ะได้
อุ้ย
ไอ้รปภ นี่แกไม่เห็นว่าฉันเดินมาหรือแกแกล้งเอากาแฟมาหกใส่กระโปรงฉันเนี่ย
คือผมไม่ได้แกล้งนะครับผมไม่เห็นจริงนะครับ
เอาผ้ามาเช็ดกระโปรงกับรองเท้าให้ฉันเดี๋ยวนี้เลย เร็วเดี๋ยวฉันมีประชุม
ผมไม่มีผ้าครับ
แล้วนี่อะไร
นี่เป็นผ้าเช็ดหน้าเช็ดเหงื่อผมนะครับ นี่คุณ มันจะไม่มากไปหน่อยเหรอครับ นี่เป็นผ้าเช็ดหน้าเช็ดเหงื่อของผมนะ ไม่ใช่ผ้าเช็ดตีนเช็ดรองเท้าคุณอะ
ใช่ มันไม่ใช่ผ้าเช็ดรองเท้าของฉัน แต่แกเป็นคนทำกาแฟดำเลอะกระโปรงแล้วก็รองเท้าของฉัน ฉันไม่เอาเรื่องแล้วก็เรียกชดใช้ค่าเสียหายก็บุญแค่ไหนแล้ว
มีอะไรกันอะแก
กวาง ก็อีรปภคนนี้ดิ มันทำกาแฟดำเลอะรองเท้าแล้วกระโปรงของฉันน่ะ ฉันก็เลยเอาผ้าเช็ดหน้าของมันน่ะมาเช็ดกระโปรงแล้วก็รองเท้าของฉัน
มากไปหรือเปล่าอะแป๊ก
ไม่มากไปหรอกแก แค่นี้มันยังน้อยไปด้วยซ้ำ
โอ้ย พอแล้วพอแล้วแก วันเนี้ยมีประชุมนะไปเหอะเดี๋ยวเข้าประชุมไม่ทัน
อย่าให้ฉันเจออีกนะ เลอะหมดเลยอ่ะแกดูนี่
อ่ะโฟน ทำงานวันแรกไปยังไงบ้าง
ก็ดีครับพี่ ได้เรียนรู้อะไรมากมายเลยครับ
ก็ดีแล้ว ที่พี่ให้แกมาเป็นรปภเนี่ย ก็อยากให้แกรู้บางอย่างในตัวคน แกจะได้รู้ได้เข้าใจ ว่าแต่ละคนเนี่ยไว้ใจยาก ไม่ใช่แค่ดูรูปลักษณ์ภายนอกเท่านั้น นะ
ครับพี่ผมเข้าใจแล้วครับ
อืม งั้นแกก็ทำงานให้ครบอาทิตย์ละกันนะ
ได้ครับงั้นผมขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะ
อืม
คุณต้นคะ คุณต้นเรียกแป๊กกับกวางมามีธุระอะไรหรือเปล่าคะ
ฉันจะแนะนำให้เธอทั้งสองเนี่ยรู้จักน้องชายฉัน ต่อไปเนี่ยเขาจะมาเป็นรองประธานบริษัทที่นี่
นี่มันรปภนี่คะ
ใช่
เขา เป็นน้องชายของคุณต้นเหรอคะ
เขาเป็นน้องชายฉันเองอ่ะ
แล้ว ทำไมถึงมาเป็นรปภล่ะคะ
ที่พี่ต้นให้ผมมาเป็นรปภเนี่ย เพราะเขาอยากจะรู้ว่าผมเนี่ยจะมีความอดทนพอไหม ก่อนที่จะมาทำงานที่นี่นะครับ
โฟนเนี่ย เขาเพิ่งจบจากเมืองนอกมา ผมก็เลยลองให้เขาทำดูว่าเขาอดทนไหวไหม แล้วก็ตอนนี้ก็ รู้จักแล้วใช่ไหม แป๊กกวาง เอาละ ไม่มีอะไรละ ไปทำงานต่อ
อตัวก่อนนะคะ
ไม่น่าเชื่อเลยนะแก ว่าคุณปูนอะจะเป็นน้องชายคุณตูน
นั่นน่ะสิ
อืม
แล้วแกว่าเขาจะโกรธฉันไหมอะ
ฉันก็ไม่รู้อ่ะ
คุณกวางครับ ผมเอาค่ากาแฟมาคืนครับ
โอ้ย ไม่เป็นไรค่ะคุณโฟน ไม่เป็นไรค่ะ
รับไปเถอะครับ
งั้นเดี๋ยวกวางทอนให้60 บาทนะคะ
อ๋อไม่ต้องครับ เป็นค่าตอบแทนที่คุณออกให้ผมวันนั้น
ขอบคุณค่ะ
คุณโฟนคะ คือ แป๊กขอโทษคุณโฟนด้วยนะคะที่ทำไม่ดีแล้วก็พูดไม่ดีกับคุณโฟนนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ คนไม่รู้อะย่อมไม่ผิด แต่ถ้าจะผิดเนี่ย ก็ผิดตรงที่คุณน่ะไม่เห็นคุณค่าของความเป็นคนมากกว่าครับ เพราะว่าคนเราเกิดมาเนี่ย ทุกคนน่ะ ก็มีค่าความเป็นคนกันทั้งนั้นแหละครับ ผมไปนะครับ
ค่ะ
ใครจะไปคิดเนาะ จากรปภอยู่ๆก็กลายมาเป็นน้องชายของเจ้าของบริษัทซะงั้น
ใช่แล้ว และนี่นะแกก็ไปว่าเขาซะเยอะเลยนะดีนะที่เขาไม่คิดอะไรไม่งั้นน่ะแกโดนไล่ออกแน่
ก็ฉันไม่รู้นี่นา แล้วแกว่าคุณโฟนเขาจะโกรธแล้วไล่ฉันออกไหมอะ
ๆฉันไม่รู้ว่ะ
ฉันจะให้เธอทั้งสองเนี่ย ไปเป็นเลขาของโฟนนะ แต่ต้องรอเขาก่อนว่าเขาจะเลือกใคร อ่ะโฟนมาพอดีเลย เนี่ย พี่จะให้แกเลือกระหว่างสองคนเนี้ยไปเป็นเลขาของแก ระหว่างแป๊กกับกวาง ก็ลองดูแล้วกันนะ ว่าใครเหมาะสม กวางเนี่ย เขาอยู่ฝ่าย store ส่วนแป๊กเนี่ยเขาอยู่ฝ่ายบัญชี
ได้ครับ
ว่าไงโฟน จะเลือกใคร
ผมขอเลือกกวางครับ ถึงแม้กวางเนี่ยจะตำแหน่งน้อยกว่า แต่กวางเขาเป็นคนที่มีน้ำใจ จิตใจดี แล้วก็ไม่ดูถูกใคร เหมือนที่พี่ต้นเคยสอนผมเสมอไงครับว่า เกิดเป็นคนอย่าดูถูกคน ไม่มีใครสูงหรือต่ำกว่าใคร สูงหรือต่ำได้ ก็มีแต่จิตใจคนเท่านั้นแหละครับ
แต่คุณโฟนคะ คือที่ผ่านมาที่แป๊กพูดไม่ดีแล้วก็ทำไม่ดีกับคุณโฟนนะคะ แป๊กขอโทษจริงๆนะคะ คือ แป๊กไม่ได้ตั้งใจอะค่ะ
จะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจเนี่ย คุณก็พูดออกมาแล้ว คุณแป๊กครับผมจะบอกอะไรคุณให้นะครับ คำพูดของคนเนี่ย ถ้าไม่คิดก่อน ก็คงจะพูดออกมาไม่ได้หรอกครับ ถ้าตอนเนี้ย ผมยังเป็นรปภ.อยู่ คุณก็คงจะไม่พูดกับผมแบบนี้แน่ คุณแป๊กครับ คุณจำอะไรได้ไหม ที่คุณเคยพูดกับผมตอนที่ผมยังเป็นรปภ.คุณกวางครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ คุณมาเป็นเลขาผมเลยนะครับ แล้วก็อยู่คุยกับผมด้วย ส่วนคุณแป๊ก คุณไปทำงานได้แล้วครับ
ค่ะ
ผมต้องขอบคุณพี่ต้นมากๆเลยครับ ที่ให้ผมไปเป็นรปภ.ทำให้ผมเนี่ย ได้รู้จักนิสัยใจคอของคนมากขึ้น ว่ามันเป็นยังไง